สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้เราจะมาดูระบบ Work from Home นะครับ ก็คือสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ที่มีระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือจะสามารถทำงานที่บ้าน หรือสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ที่มีเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือมีเครื่อง พี ซี สักหนึ่งเครื่องนะครับ โดยเข้ามาสู่โปรแกรม Remote Desktop นะครับ ก่อนอื่นเรามาดู ไอ พี ก่อนนะครับ ไอ พี อาจจะใช้ ไอ พี ของทางบริษัทเองนะครับ ที่ใช้ไว้สำหรับการทดลองนะครับ ก็คือเข้ามาในเว็บไซต์ของ พี เค ที ซอฟต์ ดอท คอม นะครับ ก็จะมี ไอ พี ตัวอย่างด้านล่างนะครับ ก็ ห้าสี่จุดสองห้าห้าจุดสองสี่สี่จุดสาม นะครับ แล้วเราก็นำ ไอ พี ตัวนี้มาที่โปรแกรม Remote Desktop นะครับ เราอาจจะลบก่อนของเดิมก่อนนะครับ แล้วก็กด Connect นะครับ ก็จะมี User เดิมที่ผมเคยใช้งานเข้าล่วงหน้าก่อนนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยน User ใหม่ได้นะครับ โดยคลิกด้านล่างนะครับ More Choice นะครับ แล้วก็ใส่ User ตัวใหม่นะครับ แล้วก็พร้อม Password นะครับ เราสามารถดู Password ได้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวอย่างนะครับ ก็จะมี ไอ พี ที่เราต้องการใส่นะครับ แล้วก็ User ที่เราต้องการใส่นะครับ จากหน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็คลิกที่ Remember Me นะครับ ให้เขาสามารถจำเครื่องจำเวลาครั้งต่อไปที่เขาจะรีโมทอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยไม่ต้องใส่ใหม่นะครับ ก็จะเจอโปรแกรมที่ใช้งานอยู่บนคลาวด์นะครับ อยู่ สาม โปรแกรมนะครับ ลองเข้าใช้งานแต่ละโปรแกรมนะครับ ก็คือโปรแกรมแรกนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เข้าสู่หัวข้อ ไอ สอง นะครับ ด้วยการทำใบเสนอราคานะครับ ก็ใช้งานรวดเร็วนะครับสำหรับระบบนี้นะครับ เราคลิกเครื่องพิมพ์นะครับ แล้วก็คลิกตกลงนะครับ สมมติว่าเราจะพิมพ์ report นะครับ หรือพิมพ์รายงาน หรือพิมพ์ใบสั่งใบเสนอราคานะครับ ก็จะมีปรินเตอร์แสดงโชว์ให้เราเห็นนะครับ ให้เราเลือกเฉพาะที่เป็น redirect เท่านั้นนะครับ redirected เท่านั้นครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ ก็คือเครื่องพิมพ์ที่อยู่ในวงแลนนะครับ ส่วนเครื่องพิมพ์ที่เป็นปกติก็คือเครื่องพิมพ์ที่อยู่ใน Cloud Server นะครับ เราไม่ต้องไปเลือกนะครับ เราเลือกเครื่องพิมพ์ด้านล่างนะครับ เราก็ตอบพิมพ์ได้นะครับ โปรแกรมก็จะสั่งมาพิมพ์ในบริษัทเราเองอัตโนมัตินะครับสำหรับวิธีการใช้คลาวด์แบบ Remote Desktop นะครับ จะไม่เหมือนคลาวด์แบบ Map Drive หรือแบบผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ในกลุ่มนั้นก็คือสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับเราลองออกจากระบบดูนะครับครับ แล้วก็มาคลิกขวาที่ตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เอาออกได้นะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานผ่าน Remote Desktop นะครับ ในหัวข้อต่อไปก็จะเป็นวิธีการใช้งานแบบ Map Drive และผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ